สวัสดี สวัสดีทุกคนมาดูเชิ้ตอันนี้ สวย อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ เดินเร็วจัง แถวนี้ก็จะเป็นร้านอาหารเลยทุกคน อันนี้ร้านไทยเลย ร้านไทย พาอีหลาไปกินข้าว โอ๊ย แดดดีวันนี้แต่หนาว <coughs> หนาวบ่กล้า หนาว หนาว หนาวจริงๆ เที่ยวเมืองคาร์ดิฟมาทุกคน เออ กลับ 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 Swear ค่ะ อะไร <laughs> ไม่ใช่ Building สวย Market this ว้าว คนนำเที่ยว ไปจ้า <laughs> You look at my face นะ ไปเลยจ้า
Look at that doggy right there.
เฮ้ย สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะทุกคน KFC โอ้ย motorbike เช็คอะ You never see motorbike in here นะ How much? ไปไสกันคะ โอ้ย หนาวหนาวหนาว แดดก็ยังหนาวอยู่ Hi. <laughs> No, I talking this one.
Oh, is it?
Hi. I said hi. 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 พามาเที่ยวเมืองคาร์ดิฟนะคะ ใช่ Let's go.
So if I come
Yeah.
Could I come?
Ooh, bubble tea เช็คอะ <laughs> Okay.
It's like these stickies.
Huh? I was there before. Oh, really? Do you like here? สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า มาพามาเที่ยวมา <laughs> โอเค ลูกสาวบอกว่าอย่าพูดดัง สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้า มาพามาเที่ยวเมืองคาเด็บนะคะ หนาวหนาวๆแดดดีแต่หนาวเด้อจ้า Yes. Oh, <laughs> good. Would you like come back again? Yeah. Yo สวัสดีครับผมผาแดงนางไอ <laughs> Yeah. ลูกสาวบอกว่า อย่าพูดดัง
Yo.
เดี๋ยวคนอื่นได้ยินเขาว่านะ Yo เขาบอกว่า yo สองสวัสดีค่ะ เลิกงานแล้วก็เลยพาลูกมากินข้าวนะคะ ไม่รู้ว่าจะไปไหนก็เลยมาที่คาเด็บนะคะไปก็จะเป็นอันนี้นะคะ เป็นตึกแบบนี้เด้อสิมเจ้าพาลูกมากินข้าว Yo เขาบอกว่า yo นี่ไง yo
Yo.
Yo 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 มากินข้าววันอาทิตย์พามาดูเมืองคาเด็บวันอาทิตย์นะคะ สถานที่สวยมากเลย
Papa, there's a zebra crossing that you can see.
Yeah, Papa, come here, the dangerous. ค่ะ สวยเมืองคาเด็บเขาสวยนะคะ แต่หนาวท่านผู้ชม
Oh yeah.
เจ๊เอ๊ะพาลูกไปกินข้าวก่อน
Oh.
Go ค่ะค่ะข้าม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  มันก็หนาวอยู่นะคะ อะไรเนี่ย อยู่เมืองไทย <chuckles> อ๋อ อยู่เมืองไทย สามทุ่ม 38 แล้วครับ เหรอคะ อยู่นี่ สองทุ่ม 37ค่ะ
Come on.
อยู่นี่เป็นคนจังหวัดอะไรเหรอคะ เป็นคนจังหวัดหนองคายค่ะ
Let's go. Let's go.
Wait for you.
No.
โอ้ไป let's go then. เข้ามาใน
Be quiet in here.
ร้านอาหารแล้วนะคะลูกกระไดลูกบอกว่าอันเว่าค่อยๆ ลูกบอกว่า <laughs> พูดค่อยๆหน่อยเขาว่าเข้ามาในร้านแล้วเขาว่าโอ้ยลูกกระไดพาลูกมากินข้าวเด้อจ้า
Ah.
คนเยอะมาก
Yeah.
เอียะคนเยอะมากคุณเจ้า ผมกดติดตามแล้วนะครับ ขอบคุณนะคะ
I Bobby.
I did.
ไปถึงร้านอาหารแล้วค่ะ ที่นู่นกี่โมงครับ ที่นี่ สองโมง 38ค่ะ ร้านอาหาร น้องน่ารักมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
What they say?
She said you is very pretty.
Mm.
Say thank you ขอบคุณค่ะก่อนไปด้วย ขอบคุณค่ะ
Mommy, am I gorgeous?
No.
<laughs>
เอาคุยกับแฟนหน่อยนะคะ ฝากแฟนด้วย เอากับลูกชาย
All right.
Hello.
Hello.
They will writing on there to talk to you. You have to read on there and answer.
It's live.
It's live.
Live, all on the information superhighway.
<laughs> อะไรเนี่ย Hello.
Hello.
Wait, let me see.
<laughs> Say hello. สวัสดีครับก่อนเร็ว ครับ
Hello.
I hope you like pizza, is it?
Margarita pizza. Wait. Shall I have all day breakfast?
They don't do it all day now, it's finished.
Okay.
Can I have a Pepsi?
A meat feast, is that something like that? Meat feast pizza or something.
Night.
Good night.
Because in their art is 9 o'clock. เข้ามาร้านอาหารแล้วนะคะ
It's 9 o'clock and it's 20 minutes. 40 minutes.
What do you want? Jack? Do you want food or no?
No, I want J2O.
Two squat. I'm not getting Pepsi. There's more Pepsi here than the food. What?
J2O.
What pizza do you want? Margarita. What do you want, G? Oh, come with me, G.
It's 9.
Place to get lonely. I'm so lonely.
And it's 20 minutes. Wait.
สงกรานต์ปีนี้ได้มาเล่นสงกรานต์ไหมคะ ไม่ได้ไปสงกรานต์นะคะ สงกรานต์ไม่ได้ไปนะคะ
It's 41 minutes past 2.
211.
คนเยอะมากวันนี้ She said Thai New Year, are you coming Thailand Thai New Year? I said no.
Going on April.
We go every but we go สงกรานต์ Thai New Year. She said what time?
What she said.
She said you can eat. This one the subscribe for me. She said where you come from? Hello. She said in Thailand 9 9 o'clock
Yeah, it's 4:42 minutes past 2. Wait, I want to see
Hello.
this one.
Oh, this one, hello. This one, when we walk past, it's really beautiful. This place
Alright.
น้องพูดไทยได้ไหมคะ ได้นิดเดียวค่ะ ได้นิดเดียว He said, can you speak Thai? ไอ้นิดนึง นิดเดียวพูดดินิดเดียว นิดหน่อย <laughs> สวัสดีค่ะ
หนูชื่อกะทิ
หนูชื่อกะทิ
สบายดีไหม
สบายดีไหมเขาถามสบายดีไหมคะ
We've got like half an hour till the. Well, you coming up, are you?
สบายดี ไหมคะ
สบาย ดีไห
What is going on?
ม
สบายดีไหม สบายดีค่ะ เนี่ย you said น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อแคชเอกาค่ะ แต่ถ้าชื่อไทยเขาชื่อกะทิ
Also known as coconut milk.
Coconut milk Coconut milk mean กะทิ
What's that?
ใช่ Yeah.
There's only one
อ่า <laughs> But it's gone now.
thing. Two.
อ๋อ
She said.
yes อ๋อ
What she said?
เป็นลูกครึ่งใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ครึ่งบกครึ่งน้ำ
What did she say?
<laughs> She say you half Thai half English.
And I love boba.
<laughs> Bubble tea เขาบอกว่าใช่ค่ะ and เขาชอบอะไรอะที่บ้านเราเรียกอะไร ชาไข่มุก
I like boba and capybaras.
อืมชาไข่มุก
Say.
น้องเป็นลูกครึ่งใช่ไหมคะ She say you half Thai and half English.
Oh.
ใช่ค่ะพูดสิใช่ค่ะ คนเยอะเยอะเนอะวันเนี้ย
What is your favorite animal?
เออฮะอะไรคะ อะไรนะ มากินข้าวกันนะคะ
Say.
น้องเรียนอยู่ที่ไหนเหรอคะ เรียนอยู่นี่เลยค่ะ ประเทศนี้เลย
What's that?
ประเทศเวลเลยค่ะ
What does that mean?
She said where your school, where you learn to
Where?
Wales หนูเรียนที่เวลค่ะพูดดิ
Wales. Cat.
น้องเรียนอยู่ที่
Yeah,
Year 5
Strict.
Year 5 เขาอยู่ Year 5 แล้วนะคะ
Coming out to see.
Thank you. อันนี้ลูกชาย ค่ะ ทานอาหารให้อร่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ Say have a enjoy your food. ขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะคะ
<laughs> We're flying faster.
หนาวมาก
Oh, I know.
That's it.
One.
Enjoy your food. Bye bye. Enjoy your food. นะเสียค่ะทานอาหารให้อร่อยนะ คะ
No, the other one.
เว ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะ
1664.